สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาจัดสวนแคคตัสนะคะ เราก็จัดแคคตัสลงกระถางนะคะ โดยส่วนประกอบของแต่ละกระถางก็จะมีกาบมะพร้าวสับหยาบ นิดนึง แล้วก็ดิน ดินแคคตัสนะคะ ซึ่งประกอบด้วยดินร่วน แล้วก็แกลบดำนะคะ หรือทรายหยาบ หลังจากนั้นก็เอาต้นแคคตัสของเรา อันนี้คือว่านหางจระเข้ เป็นแคคตัสชนิดหนึ่ง ตัดรากแต่งรากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปลูกลงไป โรยด้วยปุ๋ยออสโมโคสเม็ดเหลืองๆนี่นะคะ สักสิบกว่าเม็ดนะคะ ยังเห็นปุ๋ยอยู่เลย ปุ๋ยละลายช้าใส่ทุก สามถึงหก เดือน ส่วนกระถางนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์เงิน สีขาวนะคะ ข้างล่างมีกาบมะพร้าวสับหยาบ สองสามชิ้น แล้วก็ดิน ดินแคคตัสที่เราผสมไว้แล้วนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคส สิบเม็ดนะคะ หลังจากนั้นก็รดน้ำก่อน อันนี้เป็นการปลูกเพื่อไปตั้งในตะแกรงนะคะ รดน้ำครั้งแรกนิดหน่อย อันนี้ว่านหางจระเข้ก็รดน้ำนิดหน่อยนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็โรยหินเพื่อความสวยงามและก็ไม่ให้ความชื้นออก จะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆนะคะ รดน้ำสัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็ได้ เพราะหินนี้จะกันความชื้นของดินไม่ให้ระเหย ไม่ให้ระเหยออกไปนะคะ ก็ไม่ต้องรดบ่อย มันจะเน่าค่ะ แคคตัสก็ไม่ชอบน้ำมากนะคะ รดสัปดาห์ละครั้ง หรือถ้าดินแห้งก็สองครั้งก็ได้ แต่ถ้าดินยังชื้นอยู่ ก็สัปดาห์ละครั้ง หรือรดเมื่อดินแห้งก็ได้นะคะ มิกกี้เมาส์เงิน ก็เช่นเดียวกัน โรยหินนี้ก็คือเพื่อความสวยงาม หรือ กัน น้ำระเหยเพื่อรักษาความชื้น ในดินนั่นเองนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาชั้นวางสวยๆนะคะ เพื่อให้ได้บรรยากาศสวยงาม เพราะการตั้ง ไว้กับพื้นบางทีก็ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ อันนี้จึงซื้อชั้นวาง มาจัด อ่า ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะนำแต่ละกระถาง ไปวางบนชั้นวางของเรานะคะ ไปทีละ สองกระถางเลย ตามมานะคะ ชั้นวางนี้เราจัดไว้แล้ว บางส่วน เหลือสองกระถางสุดท้ายนะคะ ตั้งให้ได้สมดุลนะคะ ได้สมดุลไหมเอ่ย ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปมารู้จักชื่อแคคตัสแต่ละต้นกัน ต้นนี้ว่านหางจระเข้ มิกกี้เมาส์เงินนะคะ ชั้นต่อมากุหลาบหิน มิกกี้เมาส์ทองแดง มิกกี้เมาส์นาคค่ะ มิกกี้เมาส์นาค ต่อไปกุหลาบหิน ใบเหลี่ยมนะคะ กุหลาบหิน ใบลาย ต่อมาก็ ลูกกอล์ฟนะคะ ลูกกอล์ฟสองลูก อันนี้ขนแกะค่ะ ขนแกะ ชั้นต่อมานะคะ อันนี้ ตุ๊กตาไม้นะคะ ตุ๊กตาไม้ นี้มิกกี้เมาส์ทอง มิกกี้เมาส์ทอง ต่อไปชั้นล่างนะคะ ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ ต้นนี้มะพร้าวทะเลทรายนะคะ ออกดอกด้วยนี่เป็นเรดาร์ ต่อมา ต้นไม้แคคตัสพันธุ์สูงนะคะ ต่อไปคงจะโต และต้องไปลงกระถางใหญ่นะคะ พวกนี้เป็นแคคตัสพันธุ์สูง ต้นนี้ดอกสีเหลืองสวยงามมาก ต้นนี้ยังไม่เคยเห็นดอก อ่า มาดูภาพ ทั้งหมดนะคะ สวยงามไหมคะ แคคตัสของเรา ได้วางในชั้นที่เหมาะสมแล้ว สวยกับมากกว่าการวางกับพื้น นะคะ อ่า ต่อไปชมสวนต่อ วันนี้ลมแรงมากเลย ต้นนี้คือต้นวาสนา ใบไหว สตอ ต้นใหญ่นะสตอ อันนั้นลำไย ชมสวนแคคตัสต่ออีกนิดนึง อันนี้ชำ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ